หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่สาม ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับ วันนี้ SET Index ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ปิดบวกไป สิบ จุด ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ ถือว่าเป็นการปิดที่แนวต้านสำคัญเลย วันนี้ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับเพื่อนๆนะ วันนี้ต้องบอกว่าเรานี่หล่อจริงๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เอเชียโดยเฉลี่ยติดลบกัน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาเซียนเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ โดยประเด็นที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้เนี่ยหล่อกว่าเพื่อนนะ ผมว่ามันน่าจะมีอยู่ประมาณสัก สาม ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าเราเห็นสัญญาณฟันฟลอนะครับจากนักลงทุนต่างชาติ แล้วก็นักทุนสถาบันเนี่ยนะครับ แกจับมือซื้อหุ้นบ้านเรามา สอง วันติดๆแล้วนะครับ รวมกันประมาณสัก ห้าพันสองร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งเมื่อใดที่ผู้เล่นที่กำเงินเยอะๆ สองคนซื้อพร้อมกันแบบนี้นะ ผมว่ามันก็สร้างเซนิเมนต์เชิงบวกให้กับนักทุนว่าแหมพี่ใหญ่มาแบบนี้สงสัยจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของงบการเงินของกลุ่มธนาคารนะครับที่ทยอยประกาศนะครับผลกำไรไตรมาสหนึ่งออกมานะ ซึ่งปรากฏว่าออกมาดีกว่าคาดเกือบทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Tisco นะครับดีกว่าคาด สองเปอร์เซ็นต์ เค เค พี ดีกว่าคาด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที ที บี ดีกว่าคาด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับธนาคารกสิกรไทยก็ดีกว่าคาดอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในโครงสร้างในภาพใหญ่เนี่ยมันให้ภาพที่ค่อนข้างดีนะก็คือว่าหนี้เสียนะครับหรือว่า เอ็น พี แอล เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับอันที่สองคือเรื่องของการเติบโตของสินเชื่อน่ะมันก็ยังพอที่จะโตได้ นะครับเพราะงั้นพองบของกลุ่มธนาคารมันออกมาเป็นแบบเนี้ยโครงสร้างแบบเนี้ย เอ็น พี แอล เอาอยู่ Loan Growth พอมีมันก็เหมือนเป็นการสะท้อนภาพเศรษฐกิจไทยว่าตอนเนี้ย เราเนี่ยได้ผ่านจุดต่ำสุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นถ้าสัญญามันเป็นแบบนี้นะครับเหล่าฟันโฟลนะครับฝรั่งกับสถาบันก็ชอบสิเขาก็เลยทยอยซื้ออย่างต่อเนื่อง ส่วนประเด็นที่สามเนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการดักการประชุมนะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับจะมีการประชุมสบคชุดใหญ่นะครับซึ่งข่าวแว่วมาว่าจะมีการพิจารณาเรื่องของการผ่อนปรนนะครับการเข้ามาเที่ยวเมืองไทยนะครับของนักเที่ยวต่างชาติบ้างก็บอกว่ามารอบนี้นะนะครับไม่ต้อง อาร์ ที พี ซี อาร์ ละมาถึงตรวจ เอ ที เค แล้วไปเที่ยวเลยนะครับอีกกระแสหนึ่งมาถึงขนาดว่ามาถึงนะไม่ต้อง เอ ที เค แล้วอยากไปไหนก็ไปเลยนะครับเพราะงั้นไม่ว่าจะออกมาหน้าไหนนะผมว่ามันก็ล้วนเป็นคุณกับภาคท่องเที่ยวของไทยทั้งสิ้นนะครับซึ่งภาคท่องเที่ยวมีบทบาทสำคัญมากๆกับเรื่องของเศรษฐกิจไทยเพราะงั้นสามประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเราวันนี้เคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีมากนะครับแม้ว่าคืนนี้เนี่ยจะมีเจอโรมพอเวลใช่ไหมครับประธานเฟดนะครับจะออกมาให้ถ้อยแถลงบ้างแต่กูรูก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมากมายเพราะว่าก่อนหน้านี้ประธานเฟดสาขาต่างๆก็ออกมาให้ความเห็นเต็มที่แล้วนะครับไอ้สายเหี่ยวก็พูดไปละสายพิราบก็พูดไปละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นคืนของท่านประธานแกก็คงพูดกลางๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่แกจะพูดออกมาก็เชื่อกันว่าไม่น่าจะทำร้ายตลาดหุ้นนะเพราะฉะนั้นพอไม่มีข่าวร้ายนะครับมีแต่ข่าวดีนะครับของบ้านเราก็เลยทำให้วันนี้บ้านเราเนี่ยปรับตัวได้โดดเด่นกว่าเพื่อนๆเลยทีเดียวนะครับ มาดูการเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับตอนเช้าเนี่ยเรามาด้วย sentiment เชิงบวกแบบนี้นะเราก็เปิดกระโดดไปเลยหกจุดเปิดที่ หนึ่งพันหกร้อย แปดสิบหก จุดนะครับซึ่งจริงๆถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคือเวลาเซ็ตหรือว่าหุ้นอะไรก็ตามน่ะมันเปิดโดดแรงๆนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือเรื่องของการขายทำกำไรกันนะครับต้องให้รางวัลกับคนที่เขากล้าห่อมาเนาะซึ่ง SET Index เมื่อเช้านี้ก็เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นนะครับพอเปิดกระโดดมาหกจุดก็เป็นภาพของการขายทำกำไรกันนะครับใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเซ็ตก็ถอยลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับคือโดน take profit ไปประมาณ สาม จุดจากจุดที่เปิดนะแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็สามารถค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไปปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุดถือว่าสวยเลยนะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวของเซตวันนี้เนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับหลังจากเคลียร์ take profit แล้วประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยนะครับเขาก็สามารถเดินหน้าต่อขึ้นได้โดยไม่มีการเคลื่อนไหวลงมาในแดนลบเลยแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวลงมาต่ำกว่าจุดต่ำสุดของตอน take profit คือ หนึ่งหกแปดสาม อีกด้วยนะครับอันนี้มันเป็นการสะท้อนพฤติกรรมของตลาดว่าเปิดกระโดดสูงก็จริงนะครับมี take profit บ้าง สิบห้า นาทีแรกจากนั้นก็เดินหน้าต่อเนี่ยมันเป็นการ ขึ้นแบบเรียกว่าโครงสร้างแบบค่อนข้างสวยนะเพราะฉะนั้นใครที่ห่อหุ้นมาเนี่ยผมคิดว่าคุณอยู่ในต้นทุนที่ได้เปรียบแล้วล่ะนะครับ คราวนี้เรามาดูหุ้นนะครับที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับวันนี้นะครับเป็นคิวของน้องเดลนะครับวันนี้เดลต้าบวกไปถึง สิบเอ็ด จุดนะแม่ช่วยพยุงตลาดได้เป็นอันดับหนึ่งเลยหลังจากอะไรนะครับหลังจากคู่หู เจ ที เอส นะครับติด Cash Balance ระดับที่สามนะก็เลยทำให้การเล่น เจ ที เอส เนี่ยมันค่อนข้างอึดอัดอึดอัดนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหน้าที่ของพี่เดลต้าของเรานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็มาได้ดีต่อเนื่องนะครับก็คือตัวของ เค เค พี นะครับหลังจากรายงานงบออกมาดีกว่าคาดใช่ไหม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า เค เค พี ก็สามารถเดินหน้าได้ต่อนะครับวันนี้ก็บวกอีกประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหุ้นที่กดดันตลาดในเชิงลบวันนี้นะครับจะเห็นว่า เค เค พี เนี่ยเป็นธนาคารที่พยุงตลาดในแดนบวกแต่ว่าพอไปดูหุ้นที่กดตลาดในเชิงลบกลับกลายเป็นว่าก็มีกลุ่มธนาคารนะนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเป็นตัวของ ที ที บี นะครับแล้วก็ตัวของกสิกรไทยสองตรงนี้ที่กดตลาดคราวนี้มาดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับในเคสของ ที ที บี เนี่ยงบก็ดีกว่าคาดเช่นกันนะครับคือดีกว่าคาด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไส้ในของ ที ที บี เนี่ยมันไม่ได้สวยเหมือน เค เค พี ไงคือปรากฏว่าตัวของ เอ็น พี แอล อ่ะมันมีการขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับหนี้เสียนะในขณะที่สินเชื่อเองเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโตซึ่งก็พอเข้าใจได้ว่านะครับทาง ที ที บี เองเนี่ยมันเป็นการรวมกันระหว่างตัวของธนชาติกับทหารไทยใช่ไหมก็เรียกว่ายังผสมพันธุ์กันไม่เสร็จอะยังคงต้องปรับแต่งบริษัทกันอยู่มันก็เลยทำให้การเดินหน้าขององค์กรอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ราบรื่นมากนักเพราะฉะนั้นงบที่ดีกว่าคาด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มันมาจากเรื่องของการลดคอสแต่ว่าตัวเนื้อธุรกิจอ่ะมันยังไม่ได้สวยมากมันก็เลยทำให้วันนี้นะครับ ที ที บี ซึ่งวันก่อนเล่นมาดักงบแล้วมันก็เลยเป็นภาพของการถูกขายทำกำไรนะครับในขณะที่กสิกรไทยเช่นกันนะครับดีกว่าคาดเช่นกันนะครับแต่ว่ามันดีกว่าคาดไม่ได้มากมายนักนะคือดีกว่าคาดประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังถือว่าไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนักนะครับในขณะที่หุ้นเมื่อวานมันก็เล่นมาแล้วแท่งเขียวเบิ่มเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นภาพของการ take profit เช่นกันนะครับซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยมันแตกต่างกับ เค เค พี ตรงที่ว่างบของ เค เค พี เนี่ยมันเป็นงบที่ดีกว่าคาดแล้วมันดีกว่าคาดแบบจัดๆเลยไงคือมันดีกว่าคาดถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วไล่เป็นรายบรรทัดดีทุกบรรทัดเลยนะครับแล้วแนวโน้มของไตรมาสสองมันก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อได้ด้วยเพราะฉะนั้นงบอะไรก็ตามที่มันดีกว่าคาดมากๆแล้วข้างหน้ามันดีต่อไส้ในทุกบรรทัดสวยๆแบบนี้นะครับมันจึงสามารถที่จะสามารถเดินหน้าต่อได้นะครับในเคสของ เค เค พี นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลักของการเล่นหุ้นในช่วงงบช่วงนี้นะคือต้องเน้นเลยงบที่ดีกว่าคาดดีกว่าคาดจัดๆนะครับดีโดยรายละเอียดแล้วสามารถดีได้ต่อพวกนี้มันจะเป็นภาพที่เดินหน้าได้ต่อนะครับแต่หุ้นอะไรที่องค์ประกอบไม่ครบแบบนี้นะครับอาจจะดีบ้างน้อยบ้างไส้ในไม่ค่อยสวยนะครับแล้วหุ้นมันเล่นมาแล้วโอกาสถูก take profit มีนะครับอันนี้เป็นหลักของการเล่นหุ้นตอนงบออกเนาะ ส่วนอีกชุดหุ้นหนึ่งที่เรียกว่าถูกเทกันลงมานะแต่ดูว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะผมว่าเป็นเรื่องของการหมุนหน้าหุ้นนะครับก็คือกลุ่มค้าปลีกนะครับวันนี้กลุ่มค้าปลีกถูกเทกันหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวของ ซี พี โอ นะครับ ซี อาร์ ซี แล้วก็ ซี พี เอ็น นะครับซึ่งผมเดาว่านะมันเป็นอาการที่นักทุนสถาบันเขาต้องหมุนหุ้นละนะครับเพราะว่ากลุ่มเนี้ยค้าปลีกพวกเนี้ยมันเล่นกันมาสักพักหนึ่งละประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์คราวนี้นะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลายครั้งว่าในช่วงปีนี้น่ะมันเป็นปีที่สถาบันน่ะไม่ค่อยได้เงินไงคือคนเอาเงินออกซะส่วนใหญ่เช่นการขายนะครับอ่า LTF เอาเงินออกมานะครับบ้านค่าเทอมไม่มีเอาขายเงินลงทุนออกมาเอาไปจ่ายค่าเทอมอะไรเป็นต้นเพราะงั้นเน็ตของกองทุนแล้วน่ะมันเป็นภาพที่เงินมันออกมันไม่มีเงินเข้าไงคราวนี้มันเป็นจังหวะที่ตลาดมันกำลังหมุนขึ้นไปแบบนี้นะครับมันก็เลยต้องเป็นช็อตที่นักทุนสถาบัน ต้องมีการขายหุ้นที่มีกำไรอยู่นะครับที่เล่นกันขึ้นมา สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องขายทำกำไรกันเราก็เลยเห็นกลุ่มค้าปลีกถูกขายแล้วเอาเงินเหล่านี้มาม้วนซื้อในกลุ่มที่มันกำลังม้วนขึ้นมานะครับเช่นกลุ่มธนาคารเป็นต้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายมาดูกลุ่มผู้เล่นในตลาดนะครับวันนี้นักทุนสถาบันกับฝรั่งก็โชคดีมากนะฮะยังคงจับมือกันซื้อติดต่อกันเป็นวันที่สามนะครับวันนี้กองทุนซื้อไปเก้าร้อยสี่สิบห้าล้านบาทฝรั่งซื้อไปเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทนะครับรวมสามวันกลมๆเนี่ยแกก็ซื้อไปประมาณสัก หกพันสามร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งผมพอที่จะเดาพฤติกรรมของทุนสถาบันได้เลยว่ามันน่าจะเป็นอาการที่เขาเริ่มมีความมั่นใจในภาพของเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับทั้งเรื่องของงบกลุ่มธนาคารที่มันออกมาดีกว่าคาดอันที่สองนะครับมันเป็นข่าวเล็กๆนะแต่ผมว่ามันมีนัยสำคัญก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับเมื่อเช้าตัวเลขผู้ติดเชื้อ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพัน คนแต่ว่านัยยะของตัวนี้คืออะไรรู้ไหมคือวันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งมันเลยจากช่วงสงกรานต์มาแล้วเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสงกรานต์ผ่านมาแล้วเจ็ดวันน่ะแต่ตัวเลขมันไม่ทะลุทะลวงขึ้นไปที่ สามหมื่น ไงอ่าอันนี้ถือว่ารัฐบาลนะครับและประชาชนชาวไทยโชคดีนะที่คุมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขแบบนี้ผมคิดว่ามันทำให้นักทุนสถาบันเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็กระแสข่าวที่ว่าสบคพรุ่งนี้จะมีการประชุมชุดใหญ่ในเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถมาเที่ยวได้ง่ายขึ้นนะครับอันเนี้ยผมไปดูในเนื้อข่าวนะมันมีการเมนชั่นพูดในลักษณะว่าตัวเลขของการติดเชื้อในประเทศเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ควบคุมได้นะครับดูมีความมั่นใจกันมากขึ้นอันเนี้ยผมว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีกับบ้านเราว่าเราได้ผ่านจุดที่แย่ที่สุดของเรื่องโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำให้นักทุนสถาบันน่าจะเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ส่วนมูลค่าซื้อขายวันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นเบาๆนะประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมคิดว่ามันก็พอให้อภัยได้นะครับเพราะว่าตลาดอาจจะยังลังเลอยู่คือการที่ SET เนี่ยปิดที่แนวต้านนะครับแต่วอลลุ่มมันยังไม่ค่อยถาโถมอ่ะแสดงว่าคนก็ยังมีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะผ่านจริงหรือว่าผ่านหลอกหรือเปล่านะก็อาจจะยังยื้อๆกันอยู่นะครับต้องรอดูพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลกับตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างที่บอกคือว่าคืนนี้นะครับตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับประธานเฟดเจอโรมพาวเวลก็จะมีการขึ้นพูดนะครับให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายทางด้านการเงินแต่อย่างที่บอกคือมันไม่น่าจะมีอะไรนะครับสายเหี่ยวพูดไปแล้วสายพิราบพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นหัวหน้าใหญ่ต้องดำรงความเป็นกลางนะครับเพราะฉะนั้นคงจะไม่มีพูดอะไรที่มันรุนแรงอะไรมากนักนะครับแต่ว่าสัญญาณล่าสุดผมเข้าไปดูเนี่ยนะครับตัวเลขของดาวโจนส์ฟิวเจอร์ถือว่าสวยเลยนะครับบวกกันประมาณสักสองร้อยจุดบวกประมาณสัก ศูนย์จุด ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าแม้ว่านะจะมีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยเข้าไปยึดนะครับตัวของมาริอูโพลนะครับในยูเครนไปแล้วนะแต่สังเกตดูคือตลาดเริ่มไม่ได้ให้น้ำหนักเรื่องของสงครามมากละตอนนี้ทุกคนไปมัวเมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลการดำเนินงานเสียมากกว่านะเพราะฉะนั้นน้ำหนักของรัสเซียยูเครนตัวนี้มันอาจจะเบาไปสักนิดนึงนะไปโฟกัสกันที่ตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายพรุ่งนี้นะครับถ้าคืนนี้เจอโรม พาวเวลไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะอ่าเรื่องของสงครามยังไม่ได้มี Impact อะไรมากมายเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของ SET Index น่ะมันน่าจะล้อไปตามการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นดาวโจนส์ในคืนนี้นะครับซึ่งเหลี่ยมของการลงทุนคือตอนนี้ SET Index เนี่ยมันปิดที่แนวต้านพอดีคือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มูลค่าการซื้อขายขึ้นมา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เริ่มเพิ่มมานิดนึงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นตัวเลขที่ยังไม่ได้แสดงความมั่นใจมากนัก เพราะฉะนั้นเหลี่ยมในการเทรดพวกนี้ผมว่าง่ายมาก คือถ้า SET Index เปิดบวกนะครับย้ำว่าเปิดบวกนะผมว่าโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไปหา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยถือว่าง่ายเลยนะครับคือพอข้าม หนึ่งหกเก้าศูนย์ ปุ๊บผมคิดว่า แล้วถ้าเกิดคืนนี้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะความมั่นใจมันจะเริ่มมาขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะขึ้นไป test หนึ่งพันเจ็ดร้อย อีกจุดหนึ่งที่โค้ชบาสชี้ให้เห็นได้ดีมากในวันนี้คือว่าให้ไปดูตัวของ SET ห้าสิบ SET ร้อย แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ นะสิ่งที่เราจะเริ่มเห็นก็คือว่าดัชนีของ เอ็ม เอ ไอ นะเริ่มชะลอชะลอการขึ้นแล้ววันนี้ขึ้นต่อนะแต่ว่าขึ้นเริ่มเบาแล้วแต่ว่าในส่วนของ SET ห้าสิบ กับ SET ร้อยน่ะมันเริ่มเป็นแท่งเทียนสีเขียวกำลังค่อยๆม้วนตัวละ แสดงว่าหน้าหุ้นของการเทรดมันกำลังจะเริ่มเปลี่ยนนะผมคิดว่าพรุ่งนี้น่ะนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดบวกปุ๊บเนี่ยความมั่นใจมันมาแต่ว่าหน้าหุ้นน่ะมันจะเปลี่ยนนะหน้าหุ้นในพวกหุ้นเล็ก เอ็ม เอ ไอ ผมคิดว่ามันจะเริ่มเบาลงมันจะเริ่มม้วนไปหาหุ้นอย่าง SET ห้าสิบ SET ร้อยนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยนะครับดูดีๆนะครับงานแรกต้องดูคือหนึ่งเปิดบวกหรือเปล่าถ้าเปิดบวกปุ๊บตลาดมั่นใจปั๊บให้หันไปดูหุ้นใหญ่มากขึ้นนะครับอย่าเพิ่งไปมัวเมาหุ้นเล็กนะต้องเริ่มเปลี่ยนหน้าหุ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหุ้นถ้าเกิดไปเล่นหุ้นตัวใหญ่หุ้นอะไรที่จะต้องเล่นล่ะนะครับก็ต้องไปดูหุ้นที่แนวโน้มงบการเงินจะดีนะครับแล้วมันคล้ายๆกับ เค เค พี นะคือมันต้องเป็นที่ดีดีจัดๆดีต่อนะครับหรือถ้าเกิดเป็นงบที่ฟื้นก็ต้องบอกว่าฟื้นจัดๆแล้วไตรมาสหน้าฟื้นต่อแล้วยิ่งหุ้นมันอยู่ราคาโซนล่างๆน่ะอันนี้ยิ่งดีเลยนะครับก็ลองไปทำกันบ้านหาหน้าหุ้นเองแล้วกันเนาะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะแล้วก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ไม่มีรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับเราจะไปเจอกันอีกทีช่วงวันอาทิตย์นะครับสายๆบ่ายๆเที่ยงว่างเมื่อไหร่ไปเจอกันตอนนั้นแหละนะครับเอาละวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมครับถ้าเกิดมองว่ารายการตลาดวายพอดแคสต์มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับก็อย่าลืมไปกด subscribe ใส่กระดิ่งนะครับที่ช่องตลาดวายบน YouTube ด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันทีวันอาทิตย์ครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ